แต่มันก็เห็นอยู่นะ
นี่โอ้โห
โอ้
นี่ปลาอะไรอ่ะ
เยอะมากเฮ้ยตัวเอง
ว่าไง
เขาเห็นปลามาอยู่ในท่อด้วย
โหแต่หนามมันแห้งหมดเลยเนาะ
โอ้มันมีอยู่นิดนึงนะ
นี่ทุกคน
เหมือนมีลูกปลา
เหมือนมีลูกปลา
ใช่
เราจะลอง วิดดู
ใช่ใครจะมุด
แกไหม
<laughs> อย่าเลย
<laughs> ไม่แต่อันนี้คือต้องบอกว่าอันนี้คือว่าน้ำมันแห้งหมดแล้ว
ใช่
ใช่แต่ถ้าเราไม่มาดูหรือไม่นี่ ปลามันก็จะไอ้นี่เหมือนกันเพราะว่าน้ำมันแห้งนี่ดูทุกคนนี่ คือมันมีแค่น้ำเป็นแอ่งเป็นแอ่งอย่างนี้เองแล้วดูอยู่ในท่อใช่ไหม
ใช่ เหมือนมันบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บบุ๊บบิ๊บ
ลองดูไหม เอา <laughs> ลองดูเนาะ
ใครจะเข้าสำรวจ
ตัวเองไปลองดูเนาะ ไป
ไป
อ่ะ
ใครใจเด็ดเข้าไปเลย เดี๋ยวฉันจะรออยู่ตรงนี้
<laughs> อ่ะ
ลูกปลาเต็มเลยใช่ไหม
เอากระป๋องมานี่ดีกว่า
ไหนไหน
นี่
อุ้ย
โห
เหมือนลูกปลาซิวเลยอะ
ใช่ไหม
ใช่ไหมเหมือนลูกปลาซิวเลย
เดี๋ยว
เราจะไปลงบ่อ
เดี๋ยวเราจะเอาไปลงบ่อของเรา
บ่อไส้ไก่ <laughs> ของไส้ไก่
ของไส้ไก่ของเราดู
มีกุ้งไหม
ไม่ค่อยมีนะ
โอเค
นี่ทุกคน
เดี๋ยวเราเอาไป ลงบ่อแล้วต่อ
ไม่แต่ถ้าว่าเราเอาไว้ตรงเนี้ยเพราะว่าตรงนี้เดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้ง
ใช่ไหมถ้ามันแห้งก็มันก็อาจจะ
ใช่ มันก็อาจจะไม่เหลือนี่ทุกคนดูปลา เนาะ น้ำลงหน่อย
โอ้แต่มันก็เห็นอยู่นะ
นี่โอ้โห
โอ้
นี่ปลาอะไรอ่ะ
เยอะมาก
ฮะ
ลูกปลาอะไรเฮ้ย ปลาตอง ใช่ไหมเหมือนลูกปลาตองเลย ใช่ป่ะ
ถือว่าลูกปลาเต็มเลย
ลูกปลาเยอะ
เราเอาไปใส่บ่อ โหลูกปลาเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ โอ้ยดูเห็นมันว่ายไปว่ายมาให้เต็มเลย
โอ้โหดู ฝนก็ตกทุกคน
<laughs>
โอ้ย เดี๋ยวเราค่อยไปไอ้นี่ ค่อยไปแยกขยะที่บ้านอีกที
โอเค
โอ้โห
ลูกปลาเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวรู้ อันนี้เราไม่ได้เอาไปทำห่อหมกต้องบอกก่อนนะ
เราจะเอาไปลงบ่อไส้ไก่
ใช่ถ้าว่ามันอยู่ตรงนี้ก็คือน้ำมันจะแห้ง
ไปลงคลองไส้ไก่ ใช่
นี่คือมันแห้งหมดแล้วใช่ไหมนี่
ใช่นี่มันไม่มีน้ำเลย
ใช่
ต้องรอฝนตก หนักๆถึงจะมีน้ำมาเพราะว่าน้ำก็เหลือแค่แอ่งนี้แอ่งเดียว ไปเอาไปเลี้ยงไปอยู่ด้วยกัน
ใช่
เนี่ย ดูสิ ลงทุนมุดท่อลุยน้ำมาเนี่ย โอ้โห
เนาะมุดมาจากฝั่งนู้น
ตัวก็เบ้อเร่อเบ้อร่า มุดมาก็ไม่ดูหลุ
เป็นไง มุดมาได้ไง
มุดมาได้ไง ดูลูกอ๊อด
ไม่มีตัวใหญ่เลยทุกคน
ลูกอ๊อดลอยเต็มน้ำเลย
ไม่ทีแรกคิดว่าจะมีตัวใหญ่เนาะ
น่าจะนกกินหมด
แต่มันมีแต่ลูกปลา
ดูลูกอ๊อดเยอะมาก โอ้ยดำเต็มน้ำเลย
โอ้
มีอีกเปล่า
เหมือนปลาอยู่ทางนี้
อ๋อเหมือนฝั่งนี้น้ำเยอะ
ดู นี่ดูตัวเอง
โอ้โห
เต็มเลยเนาะ
สุดยอด
ไป
เหมือนลูกปลาจะชอบมาอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ โอ้โห
ลูกปลาอะไรอะ
ตัวเอง
ลูกปลาหมอ
ปลาหมอ
โอ้โห
โอ้ยมีปลาหมอด้วย โอ้โห ก็ยังเยอะเนาะ <laughs> ขนาดว่ามุดท่อไปด้วยนะ
แสดงว่าน้องน่าจะทวนน้ำกลับมา
ใช่ ทวน ทวนจริงๆอะแสดงว่าเขาตัวเล็ก
เหรอ
เออ <laughs> ปลารอดมาได้ ไปโอเค
พอแล้วใช่ไหม
พอทุกคน มองเห็นไหม นี่ เยอะนะ ดู มีแต่ลูกปลา
น่าจะเป็นร้อย แต่ไม่รู้ว่ามีปลาอะไรบ้าง
มีปลาอะไรบ้างแค่นั้นแหละ ไป เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยไว้ ไป โอเค